ทรงเริ่มบำเพ็ญเพียรทางกาย พระมหาบุรุษเมื่อตัดสินพระทัยปลีกตัวออกจากอาจารย์ทั้งสองแล้ว ได้เดินทางมายังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อแสวงหาโมกขธรรมด้วยพระองค์เอง วิธีที่ทรงเลือกในการบำเพ็ญเพียรก็คือการทรมานตน ซึ่งสมัยนั้นการประพฤติพรหมจรรย์ด้วยวิธีทรมานตนเป็นที่นิยมของนักบวช เพราะเชื่อกันว่าเป็นทางแห่งความหลุดพ้น ทรงใช้วิธีการทรมานร่างกายต่างๆมากมาย ตามที่นักบวชสมัยนั้นนิยมปฏิบัติเป็นเวลาถึง6 ปี วิธีที่ทรงปฏิบัตินั้นทรงเคยตรัสบอกแก่พระสารีบุตรภายหลังตรัสรู้ ปรากฏในมัชฌิมนิกายมูลปนาถมหาสีหนาทสูตรว่า ดูกรสารีบุตร ตถาคตรู้ว่าพรหมจรรย์มีองค์สี่คือการบำเพ็ญตบะ การประพฤติถือสิ่งเศร้าหมอง การประพฤติกีดกันบาป และการประพฤติอยู่ในที่อันสงัด การประพฤติพรหมจรรย์มีองค์สี่นี้ ตถาคตบำเพ็ญมาแล้วอย่างยอดเยี่ยมด้วยการปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. ตปัสสีวัตร การบำเพ็ญตบะ พระองค์ทรงเคยประพฤติเป็นอเจลกะชีเปลือย ฉันอาหารที่เก็บไว้ค้างคืน ใบไม้ ผลไม้แทนอาหาร นุ่งห่มผ้าที่หยาบๆยืนอย่างเดียว นอนบนที่นอนด้วยหนามเป็นต้น 2. ลูขวัตร การประพฤติถือสิ่งเศร้าหมอง พระองค์ทรงเคยไม่สรงน้ำชำระร่างกายหลายปี จนเกิดสะเก็ดขึ้นตามร่างกายเป็นต้น 3. เชคุชิวัตร การประพฤติกีดกันบาป พระองค์ทรงเคยกีดกันไม่ให้บาปเกิดขึ้น ด้วยวิธีมีสติในการเดินเหินทุกย่างก้าว เพราะกลัวจะไปเหยียบสัตว์ต่างๆ 4. ปวิวิตวัตร การประพฤติอยู่ในที่อันสงัด พระองค์ทรงเคยประพฤติด้วยการหลีกหนี ไม่ยอมพบปะกับผู้ใด โดยหนีไปอยู่ในป่า หากได้ยินเสียงคนมาแต่ไกลก็รีบหนีทันที นอกจากนั้น พระองค์ยังทรงเคยประพฤติพรหมจรรย์ที่ชื่อว่าโภชนะมหาวิกัต คือการบำเพ็ญเพียรด้วยการกินอาหารสกปรกอย่างมาก เช่น ฉันอุจจาระของโค ฉันอุจจาระและปัสสาวะของพระองค์เองเป็นต้น และประพฤติอุเบกขาพรหมจรรย์ คือ อาบแดดในฤดูร้อน อาบน้ำค้างในฤดูหนาว อยู่ในป่าที่น่ากลัวคนเดียว นอนอิงแอบกระดูกผีในป่าช้า แม้จะถูกเด็กเลี้ยงควายถ่มน้ำลายใส่บ้าง อุจจาระปัสสาวะรดบ้าง เอาไม้แหย่เข้าไปในหูบ้าง ก็ไม่ทรงเกิดอกุศลจิตต่อการกระทำของพวกเขา จากข้อความในพระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่า ก่อนที่จะทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา พระองค์ได้ทรงเคยบำเพ็ญเพียรทางกายด้วยการปฏิบัติตามความเชื่อของนักบวชในสมัยนั้นมาหมดแล้ว และทรงปฏิบัติได้ยิ่งกว่า จึงเป็นข้อที่ทำให้พระองค์ตรัสได้เต็มปากว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยคนั้น ไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่จะทำให้ตรัสรู้ถึงหนทางแห่งความพ้นทุกข์ได้ ข้อเปรียบเทียบการปฏิบัติเกิดขึ้นในพระทัย พระมหาบุรุษแม้จะทรงปฏิบัติตามวิธีต่างๆตามความเชื่อในสมัยนั้นอย่างจริงจัง ก็มิอาจตรัสรู้ ขณะนั้นอุปมา3ข้อได้ปรากฏเกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์เองว่า อุปมาข้อที่1 สมณพราหมณ์เหล่าใดมีกายและจิตยังมิได้หลีกออกจากกาม มีความรักใคร่พอใจในกามอยู่ สมณพราหมณ์เหล่านั้นแม้จะบำเพ็ญเพียรจนได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสหรือไม่ได้รับก็ตาม ก็ไม่อาจตรัสรู้ได้ เหมือนไม้สดที่แช่อยู่ในน้ำ ไม่อาจนำไปสีให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาได้ อุปมาข้อที่สอง สมณพราหมณ์เหล่าใดมีกายหลีกออกจากกาม แต่จิตยังมีความรักใคร่พอใจในกามอยู่ สมณพราหมณ์เหล่านั้น แม้จะบำเพ็ญเพียรจนได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส หรือไม่ได้รับก็ตาม ก็ไม่อาจตรัสรู้ได้ เหมือนไม้สดที่ชุ่มด้วยยางเหนียว แม้วางอยู่บนบก ไม่อาจนำไปสีให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาได้ อุปมาข้อที่สาม สมณพราหมณ์เหล่าใดมีกายและจิตหลีกออกจากกาม มีใจที่สงบระงับแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้น แม้จะบำเพ็ญเพียรจนได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส หรือไม่ได้รับก็ตาม ก็ตรัสรู้ได้ เหมือนไม้แห้งที่วางอยู่บนบก นำไปสีให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาได้ ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา พระมหาสัตว์เมื่อทรงตรึกในอุปมา3 ข้อนี้แล้ว ทำให้พระองค์มีพระวิริยะอุตสาหะที่จะย่างกิเลสให้แห้งจากพระกมลสันดาน ด้วยวิธีที่ยากยิ่งขึ้นไป นั่นคือการบำเพ็ญทุกรกิริยาโดยแบ่งเป็น3 วาระดังนี้ วาระที่หนึ่ง กดพระทนด้วยพระทน กัดฟัน กดพระตาลุด้วยพระชิวหา เอาลิ้นดุลเพดานให้แน่น ทำให้ทุกขเวทนาคือความอึดอัดเร่าร้อนเกิดขึ้นทั่วพระวรกาย เหมือนคนร่างกายกำยำจับคนที่อ่อนแอแล้วบีบคอไว้แน่น จนพระเสโทไหลออกจากพระกัจฉะ เหงื่อไหลออกจากซอกรักแร้ ทำถึงขนาดนี้ก็มิตรัสรู้จึงทรงเปลี่ยนวิธีใหม่ วาระที่สอง ทรงผ่อนกลั้นลมอัสสาสะปัสสาสะ คือทรงหายใจเข้าออกทางช่องพระนาสิกจมูก และช่องพระโอษฐ์ปากให้ช้าลงเรื่อยๆ เรียกว่าอปานกฌาน จนเกิดเสียงอื้ออึงในช่องพระกันหู ทำให้ปวดพระเศียรหัวร้อนภายในช่องอุทรท้องยิ่งนัก แม้ทำอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้ทรงเปลี่ยนวิธีใหม่ วาระที่สาม อดพระกยาหาร โดยเสวยแต่วันละน้อย หรือเสวยแต่อาหารที่เหลวละเอียด จนพระวรกายผายผอม พระอัฐิปรากฏทั่วร่าง ลูกพระอุทรก็จับถึงพระอัฐิ เส้นพระโลมาร่วงติดพระหัตถ์ พระกำลังลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ จะเสด็จไปไหนก็สวนเซจนถึงฟุบสลบลง เทวดาสถิตอยู่ในที่นั้นเข้าใจผิด คิดว่าเสด็จสวรรคตแล้ว จึงนำความไปกราบทูลแก่พระเจ้าสุทโธทนะ ซึ่งพระบิดาก็มิทรงเชื่อด้วยมั่นในพระทัยว่า หากพระโอรสยังมิสำเร็จโพธิญาณแล้ว จักยังไม่ด่วนแต่กายทำลายขันธ์ ทรงหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต พระมหาบุรุษเมื่อได้พระสติฟื้นกลับคืนมาแล้ว ทรงดำริในพระทัยว่า ไม่ว่าจะเป็นในอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน จักมีผู้บำเพ็ญเพียรทางกายจนได้รับทุกขเวทนามากยิ่งไปกว่าเราหามีไม่ แม้ว่าจะปฏิบัติถึงเพียงนี้เราก็ยังไม่อาจตรัสรู้ได้ วิธีที่ปฏิบัติด้วยการทรมานตนเช่นนี้ ไม่ใช่หนทางแห่งโมกขธรรมอย่างแน่นอน ขณะนั้นท้าวสักกะเทวราช ทราบดำริในพระทัยของพระมหาบุรุษแล้ว จึงทรงนำพิณมาดีดให้ทรงสดับ โดยพิณนั้นมีสามสาย สายหนึ่งขึงตึงเกินไปพอดีดก็ขาด สายหนึ่งยานเกินไปดีดอย่างไรก็ไม่เกิดเสียง แต่สายหนึ่งขึงไม่ตึงไม่หย่อนพอดี ดีดก็เกิดเสียงไพเราะจับใจ จึงทรงเปรียบการบำเพ็ญทุกขกิริยาเหมือนพิณสายที่ตึง การอยู่ครองเรือนเหมือนสายพิณที่หย่อนยาน และทรงหวนคำนึงถึงความสุขสงบที่เกิดจากการบำเพ็ญฌาน เมื่อครั้งทรงเจริญสมาธิภายใต้ต้นหว้า ในงานพระราชพิธีวัปปมงคลนั้น จึงทรงดำริว่า เราควรที่จะบำเพ็ญเพียรทางจิตอันเป็นหนทางแห่งมัชฌิมาปฏิปทา ไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไป จักได้ตรัสรู้อย่างแน่นอน แต่การบำเพ็ญเพียรทางจิตนี้ ผู้มีร่างกายซูบผอมไม่มีกำลังเช่นตัวเราในขณะนี้ ยากจะปฏิบัติให้สำเร็จได้ จำต้องเสวยอาหารให้มีกำลังก่อน เมื่อตัดสินพระทัยเช่นนี้จึงเสวยพระกยาหารตามปกติ ฝ่ายนักบวชปัญจวัคคีย์ เห็นพระมหาบุรุษหันกลับมาเสวยอาหารหยาบ จึงเริ่มหมดความหวังในพระองค์ด้วยคิดว่า พระสิทธัตถะทรงเลิกการบำเพ็ญเพียรเพื่อการตรัสรู้เสียแล้ว จะมีประโยชน์อันใดที่พวกเราจะอยู่เฝ้าคอยรับใช้บุคคลผู้คลายความเพียร เมื่อคิดดังนี้จึงพากันหนีไปอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน การอยู่รับใช้และการหนีไปของปัญจวัคคีย์ มีประโยชน์ต่อพระมหาบุรุษคือ 1. การอยู่ปฏิบัติระหว่างบำเพ็ญเพียรทางกายของปัญจวัคคีย์เป็นประโยชน์คือ เมื่อจะสอนให้เลิกการบำเพ็ญเพียรด้วยวิธีทรมานตนว่า มิใช่ทางแห่งความหลุดพ้น จักได้อ้างเอาปัญจวัคคีย์นั้นขึ้นมาเป็นพยานบุคคล 2. การหนีไปอยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเป็นประโยชน์ คือทำให้พระมหาบุรุษเกิดความสงบอย่างเต็มที่ สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตโดยปราศจากสิ่งรบกวน